ดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นผีมตะปะทะกับเด็กขาวกระชีพนะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็จะเป็นเด็กผีมตะที่จัดมาใหม่เสริมของภาคใหม่ มั้ง ของภาคของภาคใหม่ไม่มีเลยนะเอ้ยมีดิมีใช้ของภาคใหม่อะเออ แต่แต่ในภาคเก่าก็มีนะมันถือว่าเป็นของเก่าแล้วไม่มีอะไรใหม่มาก
เท่าไหร่วะสี่เอ้ยเริ่มมีหลังแน่
เออ
เดินเก่า
ถึงเป็นหกกูก็เริ่มก่อนอยู่ดีฮะ อ่า
ไปรู้ตัวก็เริ่มไป
ดู เปิดมาจัว อ่าทำอะไรดีวะที่ อืม
เบอร์เซ็ตแล้วจบเทิร์น
คิดไม่ออกว่ะเดี๋ยวก่อน อืม โอเคเจอสาม บนเบิร์ดโม่สามจัวหนึ่ง จัว แล้วจบเทิร์น
คอดอ เบอร์เซ็ต จ่ายสี่มีจินเบฟ
อืม
เทมันมายา
มาเถอะ
จบเทิร์น
เหมือนกูอะดอ คอนเสิร์ตรีเฟส จ่ายสามเน็กซัส จากนั้นก็จบ
คอดอดีเฟส จ่ายสาม คิวไลนอต เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมันม่วงใช่ไหมเราต้องเบฟข้างที่มีม่วง
อืม มันก็เรื่องมึง
อืม
ไม่เคยกวนไหนแล้วครับ
เฮ้ยยะเอสเต็ปเปิดเลย
บล็อก ตายได้จั่ว
จบเทิร์น
ดอ คอรีเฟส อืม จ่ายสอง ลงได้จั่วหนึ่ง ก็ จ่ายหนึ่งลง สกิลบอสได้มาถูกทิ้งถ้าใครจะเชิญสปีดไล่สี่หกเจ็ดต้องเอาคอ อ่าในรีเสิร์ชไปไว้เม็ดนึง
อืม
อืมยังต่อดิ อ่ะ ใส่ใส่เข้าตัวที่ไหนไว้นะตอนนี้จบเทิร์น
คอดอดีเฟส
อืมคิดยากดีสัก
แอทแทกเสร็จตี
บอกตายสกิลได้จั่วหนึ่ง
จบเทิร์น
จ้าบอ่ะดอ คอนเทครีเฟส จ่ายหนึ่งลง จากนั้นก็ตัวนี้นะเป็น สปีดสามตัวนะลงตัวนี้ตอนเชิญจะนับเป็นคอร์สห้าจะสอง กิกัชชา
โอ้ย
วางศูนย์เมตรอะ
เฮ้ยยะ
ตีทิกเกอร์ ฮิตฮิตชุบมอนหนึ่งตัว ชุบพี่วะลืมไปแล้ว
ฟรีมั้ง
อ่าไอ้นี่เธอไม่จะคอสปิริตในแทสตัวนี้ โน่นเนี่ย ไม่วางก็ได้
เฮ้ยติดเผาเลยใช่ไหม
วางดีกว่าเสียว ถึงมันหายไปกูก็หาแค่ตัวเดียวไง
รับไปไลท์
จากนั้นเดี๋ยวสกิลมันลงจวหนึ่งถ้ามีอัลติเมทอยู่จวหนึ่ง
อ่ะอ๋อโอเค อืม
อืม
รับไปไลท์
อืม จบ
คอดอดีเฟสอัญเชิญคอเท่าไหร่นะที่เสีย
อืม สี่หกเจ็ด คืออะไรมึง
ไม่มีลงไอ้เหี้ยแอคเซปตี
อืม บล็อกให้มึงรู้ไปว่าเทพบล็อกตายได้จั่ว
จะเพลิน
ดอ เอาเต็ปรีเฟส เบอร์เซ็ต จานหนึ่ง ลงกันไว้คนอย่างมึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่น่าเลย ช่างแม่งแทนที่จะลงพี่ได้จานหนึ่งลง นอนดีก่อน อืม จบ
คอดอ รีเฟส ไอ้เด็กนี่ดิก่อนได้ชิปจริงเหรอวะ
อืมลงยากดิมึงอ่ะ
จบเพลิน
อืมดอ เอาเต็ปรีเฟส เดี๋ยวกูให้มึงเปิดเลยกลัวมึงอ่ะ จะหนึ่งลง ครูเผื่อไว้ อืมโอเค ตีทิกเกอร์ ฮิตฮิต ชุบหนึ่ง ชุบเชี่ยอะไรอยากจั่ว ใส่เลยจุดสอง
อืม Excel
อืม
จะสี่ อืมใต้กล่อง
โอเค โอ้มันจะเปิดวัว
เออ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 อืมเดี๋ยวนี้
ก็เรื่องของมึงแล้ว
แปดต่อไหมมึงอ่ะ
ไม่
อ่ะรับไปไลเบิร์ด
อืม
อืม อืมพันหนึ่งอ่ะอ่ะถึงนั้นถึงอัญเชิญเนาะ
อืม
ใต้กอง
อืมไม่เป็นไร ตอนนี้โดด ไม่มีม่วงเลยนะ มีอะไรบ้างอ่ะตัวเนี้ย
ตัว ตัวนี้เหรอ
อ่ะ
แดงเหลืองม่วงฟ้า
แดงเหลืองม่วงฟ้าไร เมื่อไหร่เป็นที่อะไรวะ จบเรือกูชิว
นี่ คอดอดีเฟส สี่หกเจ็ดเนาะที่ต้องจ่ายคอเพิ่มเบอร์เซ็ต
ใช่ มีสองตัว
เฮ้ย
มีสองตัว
เฮ้ยมีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ถ้ากูจะลงตัวนี้กูต้องจ่ายเพิ่มอีกสองเลยดิ
อ่า
ไปวอลด้วยนี่
ใช่ใช่
ตายแล้ว
อ้าวมันบอกว่าอัญเชิญจากมือด้วยบอกว่าแค่จะอัญเชิญต้องจ่าย มึงจ่ายฟรีมึงลงฟรีมึงก็ต้องจ่ายเพื่อน
ตายแล้ว
สวยแน่มึงอ่ะ ไอ้ตัวนี้ในโดนแสงในเมียนลงตัวนี้แล้วกัน มาแล้วชิปอิมนะครับผมชุดที่จะหาได้ชุดกิฟฟอนถ้าจำไม่ผิดนะ ของภาคอันนี้นู่นเลย ภาคนู่นอ่ะภาคอะไรนะภาคดาบอ่ะ
เออ
ซอนไอซอนไอเออ
<laughs> ลืมลืมชื่อแล้ว
ภาคนู่นแหละเออ อยากได้ก็ไปหาเอาเอง
ไปหาเลย
<laughs> บอกบอกได้แค่นี้มันอยู่ในกล่องมันไม่ไม่ต้องสุ่ม
ตายแล้ว
เข้ามาดิ
อืม เบฟเลยกัน
เออ
ไม่ทำอะไรแล้วจบเทิร์น
เออ มีชื่ออะไรบ้างแต่ละตัวไอไอวัว
อันนี้ฟอร์เทสละเธอมีฟอร์เทส
เออกูอยากถาม
ฮะมีคิวอะไรเหรอเฮ้ย
กูอยากถามเออ
เขียวเหลือง เขียวเหลืองขาวฝั่งเนี้ย
อ่าอ่า
ฝั่งนี้มีแดงเหลืองฟ้าม่วง
เออได้เหรอครับโอเคดอก ขอเต็ม refresh ตึ๊ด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  จ่ายสาม ลง
หน้าตาไม่คุ้นเลยนะเราอะ
อืม ช่างมันเถอะกูทรมาน จะหนึ่งลง สักสามเมตรแล้วกันนะอ่ะตีระเบิดสปริตล้มล่างเพื่อบล็อก
ฮะ เฮีย อืมระเบิดสปีดล่างบล็อก
อือฮึ
ไลท์
สองเมตรด้วย
โอ้ยตายแล้ว มัน แจกให้ผีเอามาตายไหม
มึงไม่รับนี่บอกไรเถอะ
ฮะ
มึงไม่รับเนี่ยเอฟเฟกต์อะ
เฮ้ย
บอกไรเถอะ
น่าคงตายแล้วแหละมันแจกใช่ไหม
ไม่เฉพาะตัว
เฉพาะมันเหรอโอ้ไลท์ก็ได้
ตัวมันหรือ ultimate วะเฉพาะ ultimate ใช่อ่ะ
ไลท์
เอาไปเม็ดนึงแล้วกันนะ
ไลท์
จะเทนมาเหลือสองคอไปด้วย เท่จัดเลย
<laughs> ตัวเหี้ยแล้ว
deck นี้ครับอ่าตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าจะได้ลงตอนไหนไม่รู้ว่า deck profile จะมาก่อนหรือคลิปนี้จะมาก่อนนะ ถ้าคลิปนี้มาก่อนก็รอดู deck profile เอาแหละไม่นานหรอก
ไม่นานเกินร้อย
เออใช่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมละ
ใจสามลุงยิลโลเอฟเฟน
เฮ้ยูโรเรเฟน
อืม
มาดิลงไดโนเสาร์น่ะ
ฮะ
ลงไดโนเสาร์น่ะคอหายสามเม็ดอ่ะ แต่ reserve ด้วยนะ
นั่นแหละ มันโคตรปวดหัวเลย
<laughs> คิดดีๆ ก็จ่ายหกเต็มนะถ้ามึงเล่นอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยมันมีโซคอร์ด้วยนี่หว่าดีได้แค่เน็กซัสอะยูโรเอเลเฟนมึงไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดอยู่แล้วคิดอยู่แล้ว
อืม
จ่ายสามแม่ง
เฮ้ย
ม่วงมันอยู่นี่ดิ
อืม
อืมแต่สเต็ปนกตี
อ่า อืมมีชื่อแล้วมั้งนะ
เออ ม่วง เอาไอสัตว์ข้างล่างก็มีม่วงเป <laughs> เพื่อแล้วเนี่ยตายละม่วงแดงฟ้า
ม่วงแดงฟ้า อืม ตัวนี้มีแล้วมีชื่อแล้ว
ตัวนี้
มีขาวอ่ะมีขาวอ่ะ
ตัวนี้ไม่มีขาว
เออไม่มีขาว
แดงเหลืองฟ้า
จัดไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่โดนนะ
เออกูรู้กูรู้ไง อืม อะไรดีอ่ะอะไรดีทำอะไรดี อืม แฟดแล้วกันนะ ไปสิ สาม เหลืออิงไว้สักตัวกันเลยนะ ดีด ดีดตอนนี้คือมือ เอ้ยตัวตัวนี้มีขาวไหม
อ่ะไอ้นี่เหรอเออไอ้นี่มี
มีใช่ไหม ไม่มีเออโอเคโอเคอ่ะอันนี้คือมือ
ไอ้นี่มี อืม
อันเนี้ยถอดคอ
หนึ่งเวท
มันถอดแค่เม็ดเดียวแล้วกูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อฟอร์เทสไม่ติดไง
อ่า
อ่ะถอดเม็ดนึงก็ได้จั่วหนึ่ง แค่นี้แหละ
มารับเลยเลย
อืม โยรีเพลนตีดีดไม่ดีดมอนไม่ได้ โอเคฉันรับดูไลกันแล้วกันนะอีไต
ตีเอาบ้าน สองเกม
เอ้ยป่านไปใต้เด็กนี่หว่า อืมบอก
อืม ตายไป
อืม
อืม ตี
เอ้ยอ๋อมันลุกได้อยู่แล้วรับได้อะ
เอ็นสเต็ปลุก
อืม อ๋ออ๋อมันจะทำลายวัวทุกบล็อกเลยนะเอ้ยมันเท่จริงๆเลยอ่ะดอ
ทำลายล้มลางมันจริง
ฟัดเต็ป เออใช่ทำลายบ้านไปดู
ทำลายเยลโล่ดิ <laughs> เย็นโลดเย็นโลด
จะนึ่งลง
ลงอีกตัวดิ
ใจสองลงเลยจั่วสอง จ่ายหนึ่งลง กิโมสามจุดหนึ่ง อืม อืม ไม่รู้ว่ามันตีข้ามหัวเนี่ยเลยแต่ไม่เป็นไรพี่พอ จะหนึ่งลง
ถ้ากูเจอนะ
แกะไงแกะที่เฮียมา
ถ้ากูเจอนะเฮียที่ไหนยังไม่รู้เลย
ใส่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 อ่ะตี
ระเบิดลมล่างบล็อกนะ
ใช่
ระเบิด บล็อก
อืม
ตายเบิร์ด
เฮ้ย
มาเถอะ เอ้ยมาว่ะ
อืมมา มันสึกจะได้ของดีเลย
อ่ะ skill มาลง
อืม
อืม ใต้กอง
เฮ้ยไม่นะ ตี
บล็อก
ตายทิกเกอร์
เฮ้ยทำอะไรวะ
นี่โอ้ยเหี้ย
การ์ด ขอแปด
อ่าสกิลตัวนี้ก็ได้ชุบหนึ่งตัว ข้อสาม จะหนึ่งลง แล้วก็อ่ะตี
บล็อก
ตาย ทิกเกอร์ดิ
ฮิต
ชุบอัลติเมทหนึ่งตัวนะครับ อ่ะลืมไปนะเด็กไม่โดนโม่ตี
เฮ้ย ก็ไรดิ
อืม
กันไม่ได้เนาะ
เอ้ย
เออไร
เอ้ยแตก
เออ
โอเคนะครับผมสำหรับแมตช์ เออสำหรับตานี้แหละก็ม่วงชนะไปเหลืออีกตาหนึงนานจังวะ
นานดีอ่ะ
อยากอยากเห็นที่ที่มันชนะขาวว่าชนะขาวสู้อัลติเมทได้ก็ดีเนี่ยอยู่ที่ว่าอะไรจะมาก่อนนั่นแหละเออ <laughs> อะไรจะมาก่อนอันอันนั้นก็เล่นได้แหละเออ อยู่ที่ดวงเลยนะเด็กนี้พึ่ง trigger อยู่ แต่แต่จะมี
อ๋อ
Brave เออแต่มี Brave คอสก็ได้เห็นแหละดาบม่วงอ่ะ
คอสตั้งแปดคอสตั้งสิบ
กูได้คลิปไหมเนี่ย <laughs> ดูเวลาดิ สิบห้านาทีพอเถอะแมตช์เดียวพอไอ้เหี้ยอย่าเล่นเยอะ